กฎของแก๊สข้อนี้นะครับ ดูโจทย์ ภาชนะขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากับเท่านี้ บรรจุแก๊สไนโตรเจนอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส ความดัน 0.05 บรรยากาศ จำนวนโมเลกุลของแก๊สไนโตรเจนในภาชนะนี้มีค่าประมาณเท่าไหร่ โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎของแก๊สเต็มๆ เราก็จะใช้สมการกฎของแก๊สก็คือ PV เท่ากับ nRT โจทย์กำหนดให้ความดันเท่ากับ 0.05 บรรยากาศ 1 บรรยากาศเนี่ยมันคือเท่าไหร่เอ่ย 1 บรรยากาศมันคือ 1.03 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร ดังนั้น 0.05 atm หรือ 0.05 บรรยากาศก็คือ 0.05 คูณกับค่าดังกล่าวนะครับ แล้วก็ n ค่านี้ n เล็กเนี่ยมันคือจำนวนโมลนะครับ ถ้าเขียนอยู่ในรูปของจำนวนโมเลกุลของแก๊ส มันก็คืออะไรเอ่ย N ใหญ่คือจำนวนโมเลกุลของแก๊สเป็นกี่เท่าของเลขอะโวคาโดนั่นเอง Na หรือเลขอะโวคาโดก็คือ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 พิจารณา PV เท่ากับ nRT เราก็จะได้ว่า N เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย PV ส่วนด้วย RT เนาะ แต่จาก N คือจำนวนโมเลกุลแก๊สหารด้วยเลขอะโวคาโด เราก็จะแทน ค่านี้ลงไปในสมการนี้ และได้ออกมาเป็น N เท่ากับ Na คูณกับวงเล็บดังกล่าว แทนค่าแต่ละตัวลงไปนะครับ สังเกตว่า ค่า R เนี่ยมันมีค่าเป็น 8.31 จูล หน่วยคือจูลต่อโมลเคลวิน แต่โจทย์ให้อุณหภูมิมาเป็นหน่วยองศาเซลเซียส ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องแปลงอุณหภูมิให้อยู่ในรูปของเคลวินเหมือนกัน คือเอามาบวกกับ 273 ก็จะกลายเป็นเคลวินนะครับ ซึ่งตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย 300 โอเคนะ 0.6 คูณ 0.5 ก็คือ 0.3 3 คูณกับ 25 ก็คือ 75 แต่ทศนิยมมันมี 3 ตำแหน่ง 5 คูณกับ 1.03 ก็คือเท่าไหร่เอ่ย 5 15 1 แล้วคูณกับ 10 กำลัง 5 ใช่ไหม ตรงนี้นะครับทศนิยม2ทศนิยม2เป็น 4 และตรงนี้ก็จะเหลือ 10 เอามาคูณนี้ก็เป็น 5150 เอาตัวเลขที่เหลือมาคูณกันเขียนใหม่ดีๆ ก็จะได้แบบนี้ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 คูณ 5,150 คูณ 0.075 หารด้วย 8.31 คูณกับ 300 นะครับ อันนี้คูณกันได้เท่าไหร่ 8 3 24 3 3 เป็น 9 ประมาณ 25 คูณ 100อ๋อ300 ก็คือ 3 คูณ 100 คราวนี้ 6.02 เนี่ยประมาณว่าเป็น 6 โอเคไหมเอ่ย คูณกับตัวนี้ 5150 6 5 30 เป็น 6 1 เป็น 6 บวกกับที่ทดมา 3 ก็เป็น 9 6 5 30 30900 โอเค ปรับตัวเลขก่อนให้เป็น 75 ก็คือดึงมา 1,000 เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณเท่าไหร่ 30.9 ก็ประมาณ 31 นะครับ โจทย์เขาถามอยู่แล้วว่ามีค่าประมาณเท่าไหร่ เราก็ให้คิดเลขง่าย แล้วก็ประมาณไปเลย 25 กับ 75 ตัดกันเหลือ 3 ตอนนี้ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 93 3 กับ 31 คูณกัน 93 ส่วน 100 แล้วก็คูณกับ 10 กำลัง 23 ซึ่งตัวเลขนี้มันก็คือเท่าไหร่ 0.93 นะครับ คูณ 10 กำลัง 23 แต่ดูตัวเลือกมันเป็นประมาณแบบปัดหมดเลย เป็นเหลือแค่ 10 กำลัง 24 23 19 18 ดังนั้นตัวนี้เราก็จะประมาณให้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 1 คูณ 10 กำลัง 23 นะครับ จึงตอบว่าจำนวนโมเลกุลของแก๊สไนโตรเจนเนี่ยในภาชนะนี้ก็คือประมาณ 10 กำลัง 23 ข้อ B นั่นเอง